สำหรับวันนี้ก็จะ เป็นในเรื่องของมี คำถาม นะคะจะมาไล่ตอบให้เนาะคำถามท่านที่ถามเอาไว้นะคะเกี่ยวกับ เรื่องของฟิโลเดนดรอนสวัสดีท่านที่ กำลังรับชมและมาชมย้อนหลังด้วยนะคะ ในช่องทางนี้เนาะ ครูนิตนะคะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามท่านที่ถามเอาไว้ว่ามันขยายพันธุ์ยังไงครูไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะไม่ว่าจะเป็น ในตระกูลนี้ รวยโชคนะคะโคตรรวยก็เรียกกันไปได้หลายแบบเหมือนกันนะคะแต่ว่าโดยรวมๆไม้ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะเศรษฐีรวยทรัพย์เศรษฐี รวยทรัพย์สีทองเศรษฐีมีทรัพย์มีทรัพย์ก้านแดงมีทรัพย์ก้านอ่อนนะคะซึ่งไม้ในตระกูลนี้เป็นต้นไม้ที่ใบสวยนะคะฟอร์มไม้ก็จะ บางชนิดก็จะใหญ่อย่างเศรษฐี มีทรัพย์ก้านแดงนะคะเขาก็จะเป็นไม้ที่ ใบใหญ่นะคะใหญ่กว้างเราก็ต้องหาพื้นที่ตั้งให้เขานะคะไม้ในตระกูลนี้ใบสวยเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าการขยายพันธุ์นะคะแล้วก็วัสดุที่จะใช้ในการปลูกไม้ในตระกูลนี้เดี๋ยวครูให้ดูเนาะว่า ไม้ในตระกูลนี้ อ่านะคะอ่าอย่างตัวนี้เนาะอันนี้ อันนี้มันคือเอ่อเศรษฐี มีทรัพย์นะคะซึ่งเราก็สามารถปลูกตกแต่งในอาคารนะคะอาคาร บ้านเรือน บริเวณหน้าบ้านนะคะข้างบ้านเขาก็อยู่ได้นะคะ ก็จะเป็นการตกแต่ง ไปในตัวเลยนะคะสำหรับเศรษฐี มีทรัพย์อันนี้ถ้าตัวนี้ อยู่ในตระกูลฟิ โลเดนดรอนเป็นมีทรัพย์ก้านอ่อนนะคะครูจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ก้านอ่อนนะคะซึ่ง ก้านของเขาจะมีสีเขียวถ้าเป็นก้านแดง เขาก้านของเขาจะมีสีแดงใบกว้างกว่านี้นะคะอันนี้มันเป็น มีทรัพย์ก้านอ่อนเนาะก็จะสามารถปลูกตกแต่ง ลักษณะแบบนี้ได้เลยถ้าใครจะขยายพันธุ์ก็จะต้องมีวิธีการในการตัดคล้ายๆกับตัดยกยอดนะคะซึ่งการปฏิบัติครูก็จะสอน ในช่วงต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือมีทรัพย์เนาะ อ่ะนะคะก็จะเป็น ต้นไม้ในตระกูล ฟิโล เศรษฐีมีทรัพย์ซึ่งมันก็จะมี เศรษฐีรวยทรัพย์สีทองอันนี้ก็ใช่นะคะแล้วก็ต้นโคตรรวยเลดคองโกพวกพวกนี้เหล่านี้นะคะทีนี้ท่านที่ถามมาว่า ของผมนะคะ ครูทำไมมันมีหยดน้ำตลอดเลย ที่ใบของเขาอาจจะมีหยดน้ำตลอดนะคะ ตัวนี้ก็คือไอการมีหยดน้ำนะคะมันก็จะเกี่ยวข้องกับ น้ำค้างที่ลงมาหรือเวลาเราลดเพราะว่าใบของเขามันจะเป็นมันนะคะพวกนี้ใบใบจะเป็นมันในบางลักษณะนะคะอย่างเช่นตัวนี้อาจจะมองเห็นไหมเนาะ เนี่ยของครูก็เหมือนกันนะคะมันก็จะมีหยดน้ำแบบนี้เวลาที่เรารดน้ำลงไปนะคะมันใบของเขาเป็นมันเพราะฉะนั้นไอ้หยดน้ำมันก็มีโอกาสที่จะไปเกาะที่ใบได้นะคะอาจจะเป็นน้ำค้างที่ลงมานะคะเราวางไว้ตรงไหนตรงจุดไหนมันเป็นน้ำค้างหรือไม่นะคะอันนี้ก็ให้ดูด้วยตรง ใต้ร่มไม้มีน้ำค้าง หยดมาใส่นะคะหรือไม่เรารดน้ำอันนี้มันน้ำมันก็จะอยู่ได้นานนิดนึงนะคะเพราะว่าใบของเขามันเป็นมันเนาะอันนี้ท่านที่ถามมามันมันไม่มันไม่ผิดปกตินะคะมีหยดน้ำไปเกาะที่ใบมันก็ไม่ผิดปกติตัวนี้เพราะว่าใบของเขาเป็นมันนะคะแล้วมันก็จะหยดน้ำไปเกาะได้มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ อ่ามีท่านที่รับชมมีคำถามเพิ่มเติมก็ถามครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้และก็การขยายพันธุ์ ต้นไม้ในตระกูลนี้นะคะก็คือถ้าเราจะขยายพันธุ์มันจะมีรากออกมาเดี๋ยวครูให้ดูนะคะว่ารากของเขามันจะออกมาแบบ ครูกลับหน้ากล้องให้ดูนิดนึง เขาจะมีรากออกมาเราก็สามารถที่จะตัดได้เลยเราจะดูลักษณะส่วนของรากเนาะ อ่าอันนี้นะคะจะเห็นว่า มันมีรากออกมาแบบนี้นะคะ อ่านี่นี่คือรากของเขามันจะโผล่ออกมา เราก็สามารถนะคะ ตัด ตัดตรงส่วนนี้นะคะตัดก็คล้ายๆกับไอ้พวกตัดยกยอดนั่นแหละนะคะเหมือนคล้ายกับอโกนิมาเพียงแต่ว่าตัวนี้รากมันเยอะนะคะรากมันเยอะมันก็อาจจะติดง่ายตัดแล้วใช้ปูนแดงนะคะ เราจะใช้ปูนแดงป้าย ป้ายทาเสร็จแล้วส่วนบนมันจะได้หนึ่งต้นนะคะ อ่า ส่วนบนได้หนึ่งต้นแล้วไอ้ตัวเล็กๆเราก็สามารถนำไปทำเป็นไม้จิ๋วได้นะคะอย่างส่วนนี้อ่า ซึ่ง ประมาณช่วงกลางวันนะคะใครที่ติดตามอยู่เดี๋ยวครูจะตัดให้ดูแล้วก็จะปลูกให้ดูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะนี่อันนี้ได้เป็นไม้จิ๋วหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะตัวนี้ตัวนี้เป็น ส่วนที่เราจะตัดได้ต้นกลางๆอีกหนึ่งต้นนะคะก็เป็นวิธีการที่เราจะขยายพันธุ์เนาะ ท่านที่ถามมานะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วง กลางวัน นะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไม้ในตระกูลฟิโลนะคะ ก็ไม่ยากนะคะตัวนี้แล้ววัสดุ วัสดุที่เราจะใช้ กับต้นไม้ในตระกูลนี้นะคะวัสดุก็จะเป็น มะพร้าว ไม่มีดินเขาอยู่ได้นะคะก็จะเป็นพวกมะพร้าวสับมะพร้าวสับก็ให้มันผ่านการ ล้างน้ำซะก่อนนะคะเราก็แช่น้ำเอาไว้ สักสองคืน แล้วเราก็จะ ยกออกมา ใช้ในการขยายพันธุ์ใช้ในการปลูกต้นไม้ใน ตระกูลไม้มงคลนะคะจะเป็น ฟิโลให้ใช้มะพร้าวสับนะคะเสร็จแล้วมันก็จะมีขั้นตอนในการที่จะปลูกลงไปซึ่ง วันนี้ช่วงนี้ เรามารู้จัก พอช่วงต่อไปนะคะอาจจะประมาณช่วงเที่ยงเดี๋ยวเรามาปลูกมาลงมือปลูกกันนะคะก็จะเป็นอะไรถัดไปครูจะ ตัด ทาปูนแดง แล้วปลูกวิธีการปลูกนะคะเอามะพร้าวที่เราผ่านการแช่แช่น้ำนะคะล้างน้ำออกไปแล้วก็เอามาปลูกต้นไม้ในตระกูลนี้นะคะก็ในช่วงถัดไปเรามาปลูกกันนะคะซึ่ง รากมันเยอะขนาดนี้นะคะมันก็ติดง่ายก็จะรอสอนพวกเรานั่นแหละนะคะก็คือให้ แบบนี้นะคะดูรากรากมันออกเยอะแบบนี้เราก็สามารถที่จะ ตัดนะคะตัดขยายพันธุ์ได้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะหน้าฝนก็ขยายพันธุ์ต้นไม้มันก็จะติดติดง่ายติดเร็วเพราะว่าความชื้นในอากาศนะคะมันก็จะมีสูง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะคะใครมีคำถามข้อคำถามใดๆก็ถามเอาไว้นะคะ มีโอกาสก็จะมาตอบให้แบบนี้นะคะท่านที่ถามเอาไว้นะคะแล้วก็ สำหรับรายนี้ท่านที่รอต้นไม้ครูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยานะคะคุณเอื้อยที่อยุธยาก็ ต้นนาคราชนะคะรากเขา สวยงามดีเมื่อไหร่ก็จะส่งไปให้นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านที่รอต้นไม้ ป้องกันสิ่งไม่ดีนะคะก็คือต้น พญาเล็บครุฑนะคะก็เดี๋ยวครูดูให้จัดการให้บางครั้งคอมเมนต์ก็ไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่ามันก็เยอะเนาะไม่ได้เข้าไปตอบก็แจ้งตรงนี้เลยแล้วกันนะคะหลายๆท่านที่รอต้นไม้อยู่ สอนไปนะคะสอนไปขายไปนะคะผู้ที่จะ ผู้สั่งผู้ที่สั่งต้นไม้ครูนะคะครบ ห้าชุดนะคะครูก็ดึงเข้ากลุ่มไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมานะคะท่านที่สั่งไปแล้วก็เดี๋ยวจัดการดึงเข้าไปเรียนรู้นะคะอโกนิมาพันธุ์ต่างๆพวกฟิโลนะคะและไม้มงคลสร้างสุขสร้างอาชีพนะคะก็ตามนั้นเข้าไปก็ไปไล่เรียนตามบทเรียนได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งต้นไม้นะคะสั่งประจำประจำครูก็เอาไปเรียนรู้ในกลุ่มนะคะในกลุ่มนั้นก็ก็ประโยชน์หลายด้านนะคะก็คือ เรามือใหม่ ก็ไปเรียนรู้ไปปลูกให้สวยงามนะคะคนเก่าๆก็ไปปลูกปลูกเสร็จก็สามารถสร้างอาชีพได้นะคะเสร็จแล้วก็ วิธีการต่างๆนำไปประยุกต์ใช้นะคะเข้าไป เรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะคะในบทเรียนแต่ละบทนะคะที่จัดเรียงเอาไว้ให้ในต้นไม้แต่ละชนิดนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะลาไปก่อนนะคะฟิโลเดนดรอนเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปก็มาดูวิธีการนะคะตัด ขยายพันธุ์ปลูก นะคะในไลฟ์ถัดไปสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะโชคดีมีสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ